มาทุกคนคลิปนี้วิถีคนอำนาจก็จะพาทุกคนมาอัปเดตต้นหอมที่เราเพาะไว้นะคะ อันนี้เราเพาะมาแล้วประมาณ ยี่สิบ วัน ต้นหอมของเราก็จะได้ประมาณนี้ ทุกคน ดึงให้ดูเลย รากของเราก็จะเต็มแล้วนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการย้ายไปปลูกในกระถางเลยทุกคน ปลูกทั้งในกระถางแล้วก็ในแปลงด้วยนะ นี่เลย ที่มันแหว่งๆเราก็จะมีการถอนไปปลูกมั่งแล้วทุกคน เราก็เลือกต้นที่เขานี่ปลูกมั่งแล้วก็มีนะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะนำมาปลูกในกระถางยางล้อรถยนต์ที่เราเตรียมดินไว้ทุกคน ดินที่เราเตรียมก็จะเป็นดินธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่มูลวัวแล้วก็แกลบ ที่เราหมักไว้นะคะ เราหมักแกลบกับมูลวัวไว้แล้วเราก็มาผสมกับดินร่วนธรรมดา แล้วเราก็ทำการปลูก แล้วก็จะปลูกใส่แปลง ที่เป็นดินด้วยนะคะทุกคน ยางล้อรถของเราไม่พอ เราเตรียมดินได้แค่นี้ เราก็จะไปลงแปลงที่เราปลูกผัก ในสวนด้วยนะคะ แบบนี้ ดินตรงนี้เราก็หมักมูลวัวกับ แกลบเหมือนกันทุกคน แต่เป็นแกลบดำนะคะ อันนี้เราก็หมักอยู่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่ามันจะรอดไหม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาอัปเดตให้ดูว่ามันจะโตไหมนะคะทุกคน